เป็นยังเดียวเบิ่งเด้อตอนมาเส้นของเราพวกเจ้า ยังบ่ฮู้ว่ามีอีหยัง นั่นแต่เพิ่นถาม แต่เพิ่นถามที่บอกเพิ่นว่าไงล่ะ บอกเพิ่นว่าอาหารอีสาน บ่ จ้ะ ซื้อเลขบ่ถูก จะได้กินคือเก่าหลับงัวเนาะ ตามมันเถอะ เลขออกตัวเก่าเลขที่บ้า ออกตัวเก่า มันหนาบ่ซื้อหรอก เป็นหยังบ่เขาอยู่ออสเตรเลีย บ่ซื้อ ไปเล่นเลขออสเตรเลีย เล่นเลขออสเตรเลียเขายังถืออยู่เด้ ถือเท่าละ40 50 บาทถือเท่าละ10 บาทอยู่เด้10 ดอลลาร์น่ะ10 ดอลลาร์ก็ได้300บ้านเฮา บ่ คันถือ50 บาทก็ได้ไป1,500บ้านเฮาอยู่เด้ถืออยู่เด้ถือแทบทุกงวด ซื้อหวยออสเตรเลีย ซื้อหวยบ้านเฮาบ่ได้กินจ้อย แล้วก็ได้กินลาบงัวคือเก่า ไปกับเธอเนาะ ลาบหมดข้าวหมดพอดีมันกินนี่เล่นได้ปะเนี่ยกินต้มเล่น แบบ ปลาแดกเขาได้เป็นหมัน เก็บไปกินมือรู้ไหนปลาแดก เข้ามาพี่ฟ้าเขา ปลาแดก ปลาแดกปลาแดก เดี๋ยวกินเป็นปีนึง เสียท่าเขาเอาไปออสเตรเลียไปได้เขาเอาไปออสเตรเลียได้เขาเอาไปฮอดออสเตรเลียแบบนี้เนี่ย เชื่อเขาปะ เอาไปบ่ได้ บ่แบ่งเป็นสองข้าง มันจังได้ขวดอันนี้เหมือน พี่น้องเอ้ย หลับงัวหลับงัว พ่อใหญ่มาแล้ว วันไม่นี่วันไม่นี่ ไปเปิดประตูพ่อใหญ่ก่อน
Sorry.
Raining.
Huh?
Raining.
No, it's just boring down there. Nothing.
Okay.
Nobody there. Nothing to do.
Okay.
Have a beer on the balcony. Go to 7. 39 baht.
อืม Good boy. มาแล้วเปิดประตูพะไงค่ะ มาแล้วลาบเลียดก่อน สดลาบเลียดกันนะ มัก มันโดนกินเทียไหม ไปให้กินบ่เป็นนะอยู่ออสเตรเลียให้กินเทียหนึ่ง ให้กินเทียหนึ่ง ให้กินถึงบ่ได้
Something spicy, huh?
Very spicy มาแล้ว เอากินหมดก่อน อันนี้วางไว้ข้างล่าง แล้วเพื่อนจะเห็น สีแดงๆ เผ็ดแห้ง เผ็ดแห้งเผ็ดแห้ง กินต้มเลยนะมันดูดหัวปลาเลยจุบๆได้บาดเห็นปะ เข้ากันหมดแล้ว แม่นั่งข้างนอก เผ็ด เผ็ดอันนี้ห้อนมาเดี๋ยวตายตายตาย ว่าจะไปนั่งเล่นอยู่สระว่ายน้ำมันมีหมู่ เมียว่าไปน้ำก็ขึ้นมาคือเก่า ไปซื้อเบียร์ก็ขึ้นมากินเบียร์ถึงเทิงคือเก่า มาอยู่กับเมียคือเก่าว่าไง นึกหลาย ห่างเมียบ่ได้เด้ เพราะทำได้ แซ่บคักเนี่ย จะทำมันฮ้อน ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน ตายพอดีข่อย ขี้กระตือกเลย ขี้กระตือกตายพอดี อ๋อ แซ่บไปหน่อย มากินหัวปลา มากมาก บ่เหมือนบ่ลุกคือเก่าน่ะ แก้เผ็ดได้ได้สิบอกให้ แซ่บ เลือดสมันแตก หัวปลาไปอ่ะ ต้มยำเขาบอกค่ะว่าเอาหัวข่อยเด้อเขามักหัวเนาะเขาค่ะว่ามักหัวบอกสันจ้ามักหัว หัวมันแซ่บเนาะว่า แซ่บเนาะ เลขออก123สิ เลขผีบ้า ออก123กองฉลากนะฮัดนับเลข ออกไม่ได้เนาะ123เราก็คือ กินแซ่บเพื่อว่าถึงเลขก็ได้ แม่นบ่ บ่ถึงเลขก็กินแซ่บคือเก่า กินแซ่บกินนัว สมองมันได้หนิคอยดูนะ มันเริ่มมืดแล้วเพราะอย่างบ่อากาศมันมืดอากาศมันครึ้มพี่น้องอากาศข้างนอกมันครึ้ม กินในห้องก็ครึ้มมานี่ ปานนั้นมันครึ้มเอาเลย แซ่บแห้ง แล้วคิดว่าเขากินน้ำขึ้นเลยน้ำเว้นเลยนี่อากาศมันครึ้ม ดูปักหอยได้นี่ เลือดสมันแตก เลือดค่ะเลือด เคี่ยวมาให้มันเย็นไงเคี่ยวขึ้นมาให้มันเย็น เคี่ยวขึ้นมาให้มันเย็นบ่ พี่น้องเลย เนี่ย เนื้อปลาเนี่ย ให้คนร้ายค่ะคุณอ่ะ ยอดเลยเลยสมันแตนเบิ้งเนื้อปลา มีหอดเห็ดเพิ่นใส่เห็ดเฟี้ยงนำใส่เห็ดเฟี้ยงพร้อม Sit inside bit better than outside เนาะ
Nothing going on out there.
อือฮึ เลิศพี่น้องเลิศเลิศ แซ่บ เที่ยวหาเห็ดเฟี้ยง ของหลักสั้น สุดยอดเลย คือจะมันเจ็ด กินหน่อยว่าเผ็ด เผ็ดแห้ง เห็ดเฟี้ยงแซ่บขนาดเลย เห็ดนางรมอ่ะ เห็ดนางรม อันนี้กะเพราแซ่บ พ่อใหญ่นี่ เอาจังได๋